สวัสดีครับ ผมชื่อนายกิตติคุณอ่อนนิ่ม อายุ 17 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัฒโนทัยพายัพ จังหวัดเชียงใหม่ครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานกลุ่มเยาวชนจิตอาสา Green Power Gangster Thailand รองประธานสภานักเรียน โรงเรียนวัฒโนทัยพายัพ ฝ่ายบริหารทั่วไป ประจำปีการศึกษา 2566 สมาชิกชมรมเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ และสมาชิกชมรมเยาวชนดีเด่นจังหวัดเชียงใหม่ครับ หากผมได้เข้าร่วมกิจกรรมค่ายยุวชนประชาธิปไตยรัฐสภาในปีนี้ ผมจะนำความรู้ที่ได้รับกลับมาพัฒนาในท้องถิ่น ด้วยหลักการ 3 ฉอครับ ฉอที่ 1 ฉลาดคิด คิดเริ่มจากตัวเองในการที่จะรักษาประชาธิปไตยให้คงอยู่ครับ คิดในการพัฒนาท้องถิ่นให้เกิดประชาธิปไตยครับ ฉอที่ 2 ฉลาดทำส่งเสริมให้ผู้อื่นได้เข้าใจเกี่ยวกับหลักสิทธิมนุษยชน ประชาธิปไตย และไม่ไปละเมิดสิทธิของผู้อื่น หากมีโอกาสอยากจะจัดกิจกรรมเกี่ยวกับการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน หรือว่าประชาชนที่สนใจได้เข้าร่วม ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตยว่าในจริงๆแล้วเนี่ยประชาธิปไตยเกี่ยวข้องกับเรายังไงในชีวิตประจำวันในทุกๆเรื่อง ฉอสุดท้ายฉอที่ 3 ฉลาดสร้าง เป็นกระบอกเสียงสำคัญในการที่อยากจะสร้างเด็กและเยาวชนให้รู้จักหน้าที่สิทธิเสรีภาพและประชาธิปไตยอย่างแท้จริงครับ และสุดท้ายผมอยากจะสร้างสังคมที่น่าอยู่ ท้องถิ่นที่น่าอยู่ รวมพลังเยาวชน สร้างสรรค์สิ่งดีๆ เพื่อประชาธิปไตยที่น่าอยู่ครับ ผมเชื่อเสมอครับว่าโลกของเราจะน่าอยู่ขึ้นได้ สมมติเอาแล้วกันว่าพวกเราคือฮีโร่จงปลุกพลังของตัวเองขึ้นมาและสร้างสรรค์สิ่งดีๆเพื่อโลกใบนี้กันเถอะเพื่อสักวันหนึ่งเราอาจจะกลายเป็นแรงบันดาลใจของใครหลายๆคนก้าวขึ้นมาลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แล้วเดินไปด้วยกัน ขอบคุณครับ